วันนี้มาแนะนำร้านผ่อน iPhone ขอนแก่นนะครับ เราจำหน่าย iPhone iPad ทั้งมือ 1 แล้วก็มือ 2 ที่สำคัญนะครับ ใครที่งบไม่ถึงนะ เราเปิดให้ผ่อนนะครับ มือ 1 เราให้ผ่อน 10 เดือน ส่วนมือ 2 คือผ่อน 6 เดือนนะครับ ทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะ สอบถามเงื่อนไขการผ่อนได้ นี่คือร้านของเรานะครับ มี 2 ห้องตรงนี้นะ หาง่ายมากนู่นแฟรี่ เห็นไหม นี่ฝั่งตรงข้ามคือแฟรี่พลาซ่านะครับ โอเค อยู่ในซอยนี้ นี่ ตรงนี้เขาเรียกว่าซอยกังหันนะครับ เห็นไหม กังหันนู่น ร้านเราอยู่ตรงนี้ มา กดปุ่มตรงนี้นะครับทุกคน เข้าร้านนี่ เห็นไหม เข้ามาแล้ว นี่ สินค้าเยอะมากครับ นี่คือ iPad นะ ของใหม่ มีทุกรุ่นนะครับ iPad ใหม่แบบว่ายังไม่ได้แกะนะครับ ยังอยู่ในซีลอยู่ เครื่องใหม่ประกันยังไม่เดินนะ นี่ผ่อนได้นะครับ บัตรประชาชนใบเดียวสามารถผ่อนได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เข้ามาใหม่ เครื่องเข้าใหม่ทุกวันนะครับ สามารถสอบถามทาง inbox ได้ ใครอยากจะผ่อนบัตรประชาชนใบเดียวผ่อนได้นะครับ ร้าน ผ่อน iPhone ขอนแก่น ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ วู้